But we will pop pop in advance. What that mean? That mean that we don't give a fuck, nigga. We, we don't give.
โอเคนะก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย <laughs> ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็เราก็จะมาทำปืนใหญ่แบบยิงเหมือนลูกซองอ่ะ เออ ดูดินะเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมายิงเลยครับ เนี่ยตอนนี้ผมก็เพิ่งตื่นนะสิบโมงกว่าๆแล้วนะครับผมก็เพิ่งตื่นมาหมาดๆเลย ก็ตื่นมาปุ๊บก็แคสเลยนะครับ มาแล้วเนี่ยครับมันก็จะระเบิดตรงนี้ครับ จากสี่นัดนะครับผม โอเค สิ่งที่ต้องเตรียมนะบล็อกอะไรก็ได้ แล้วก็ redstone แล้วก็ redstone comparator แล้วก็ redstone torch อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยว นี่ต้องเป็น นี่ต้องเป็น slab นะผม อุ้ยไม่ใช่เรือดิ โอ้ยเพิ่งตื่นมันก็นะเพิ่งตื่นมันก็งัวเงียมันธรรมดาเนี่ยผม โอเค นี่รุ่นตรงนั้นก็ทดสอบนะผม โอเค ที่ระเบิดระเบิดเป็นปืน <laughs> อีตรงนี้ก็ทดสอบเหมือนกันนะ ทดสอบพลาดนิดหน่อยนะผม โอเค นะเราก็มา วางบล็อกไปสามบล็อกนะผม แบบนี้แล้วก็เอาน้ำวางตรงกลางนะ แล้วก็ทำแบบนี้ฮะ วางไปเก้าบล็อกนะ จนกว่าน้ำจะไหลไม่ถึงนะผม <coughs> วันนี้ก็วันเสาร์แล้วก็ว่างๆนะ อาจจะอัพคลิปลงสักสองคลิปนะครับผม ถือว่าโอเค มันเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับ คุณก็ต้องเดินแผงวงจรครับ ไปดูก่อน ตรงนี้ใส่สามเนี่ย ก็เพื่อก็ใส่สามเพื่อไม่ให้ไอเนี่ยมันตกมาก่อน มันมันมันต้องรอตกมาใช่ปะมันต้องรอไอเนี่ยครับ มันต้องรอไอ้พวกนั้นนะ reload ก่อนนะผม โอเค ต่อไปก่อนเนาะ อุ้ยไม่ใช่ ต่อขึ้นไปครับ เอวสูงเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่มันใช้ใน World Creative เฮ้ย ใช้ใน World Survival ยากหน่อยนะครับผม ก็ คุณจะทำไปอัตโนมัติก็ได้ แต่ผมขี้เกียจทำ โอเค สูงประมาณนี้ก็แล้วกันครับ หูแหลก ค้างหาพ่อง เฮ้ย อย่าค้างดิ รำคาญมาก กระปุกกดค้าง นะ โอ้ยังไม่ถึงไหนกูตกแต่งแล้ว โอเค วางแบบนี้ครับ เดี๋ยวทำไอ้วงจรพวกนี้ให้เสร็จก่อน ค่อยตกแต่งก็แล้วกัน ไม่ใช่ตรงนั้นนะ โอ้ย กูทำแบบนี้ก็ได้ปะ โอเค คลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยนะฮะ เพราะมันเป็น ปืนใหญ่แบบยิงแบบ shotgun นะครับผม โอเค มันก็ต้องทำมาอีกแบบเนี้ย ขอไว้ด้วยนะครับ ก็ ตามที่บอกไปนะ หลับเพิ่งตื่นนะครับผม โอเค ทำไปอีกแบบนี้แล้วก็ redstone torch นะวางครับ วางดิ เนี่ย โอ๊ย ไม่เอา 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 ไม่เอาค้างดิ อย่าค้างดิ โอเค นะคุณก็ทำต่อมาอีกบล็อกหนึ่งนะ เฮ้ย ไม่ต้องทำละ ไม่ต้องทำละ โอเค ที่ตรงนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยนะ มันก็ นิดหน่อยนะครับผม ส่วนตรงนี้ฮะ ทำเป็นอีแบบนี้ฮะ เอา redstone วางอย่างนี้ วางอย่างนี้ อย่างนี้ คุณจะเห็นนะว่ามัน ตัดกันนะครับ คุณก็เอาบล็อกอะไรก็ได้วางไปตรงนี้ครับ มันก็จะไม่ มันก็จะไม่ตัดกันแล้วนะครับ มันก็จะไม่เชื่อมต่อกันแล้วนะฮะ โอเค เราก็มาตกแต่งให้สวยงามกันดีกว่า ใส่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ใส่อย่างนี้ ใช่ไหม โอเค ใช่ครับ นะ แล้วก็เดินวงจรดีกว่า เดินวงจรครับ โอเค อันนี้ก็ปรับเป็นสี่ สี่ สี่ อันนี้ปรับเป็นสามนะ <coughs> อุ้ยเหี้ย อ่ะ เอาง่ายๆ สอง สองกระตึก สอง กระชากมาสองครั้งอ่ะ มันก็จะเป็นขั้นสามแล้วนะครับ อืม ก็เสร็จแล้ว วงจรตรงนี้ก็เสร็จแล้วครับ แนะนำนะใส่สิใส่สี่อันนะ ถ้าใส่ถ้าใส่เต็มช่องนะ มันจะบุ้มนะครับ ปืนใหญ่คุณก็จะเฟลเลยทีเดียวนะครับผม เกิดเป็นโกโก้ครันนะฮะ กระตึกอันนี้สามสองอันเนาะ ลืม แล้วก็เพิ่งคิดไว้เมื่อคืนนะครับผมก็ลืมก็ลืม ลืมมันเกือบลืมอ่ะ เออ ตรงๆ เกือบลืม ก็เอาปุ่มกดไม้ดีกว่า เนี่ย ลองกดดู มันก็จะชึกชึกชึก อย่าดิ ฮะ ไม่ไปอ่ะ อ๋อมันไปแล้วครับ มันไปแล้ว แต่เราเมื่อกี้เรากระตุกนะครับผม หรือว่ากูลืมวางวะ ใช่ กูลืมวาง โอ้ย มันจะยากจะเย็นไปไหน นี่เป็นสามก็แล้วกัน ทำอีกชั้นหนึ่ง มันเป็นสี่อะ มันก็ต้องทำยากหน่อยนะ โอเค ทำขึ้นไปแบบนี้ แบบนี้ ทำเป็นสี่ลูกเลยดีกว่าครับ มันจะได้ไอ้นี่หน่อย มันจะได้เท่ากับไอ้นี่ โอ้ย กระตุก แหลกมากเลยทีเดียว โอ้ย กูจะเปลี่ยนก็ไม่ได้เปลี่ยนสักทีโทรศัพท์กูเนี่ย โทรศัพท์กากก็เนี่ย แซด ที อี นะครับผมก็กากๆอย่างเงี้ย
Who that one? Telling all these stories. I'm telling you, it's really getting boring.
อะไรประมาณ นี้นะ
Who that one? Sharing all these love seats. I'm the real deal, baby girl, believe me.
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ ผมก็ไม่ เครื่องผมก็ไม่ค่อยแรงนะ มันก็ไม่ลื่นเหมือนเครื่องคนอื่นเขานะครับผม โอเค ที่ตรงนี้ครับ ใส่แบบนี้ไปครับ อะไรประมาณนี้นะ ก็ปิดวางตรงนี้ดิ เฮ้ยเฮ้ย โอเคครับ ก็มากดปุ่ม แล้วมันก็จะลงมาลงมา มันก็จะไปนู่น นะฮะ ตอนนี้ระเบิดกลางอากาศนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับวันนี้ขอปิดคลิปไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Yeah!